ในปี สองพันยี่สิบห้า BYD Dolphin ยังคงสร้างนิยามใหม่ให้กับรถยนต์ไฟฟ้าขนาดกระทัดรัด ด้วยการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างดีไซน์ เทคโนโลยีและความคุ้มค่าออกแบบมาสำหรับคนเมืองยุคใหม่ Dolphin ไม่ใช่แค่รถยนต์ธรรมดาแต่คือสัญลักษณ์ของการเดินทางในอนาคต ด้วยรูปลักษณ์เพรียวลมและไฟหน้าเลดดีไซน์ล้ำสมัยทำให้สะดุดตาทุกมุมมอง โดยเฉพาะสี Blue Ocean ที่สะท้อนถึงความหรูหราและความใส่ใจสิ่งแวดล้อม ใต้ฝากระโปรง Dolphin รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีแบตเตอรี่ Blade อันล้ำสมัยของ BYD ที่ให้ทั้งความปลอดภัยและระยะทางที่ไกลยิ่งขึ้น ด้วยระยะทางการขับขี่สูงสุดถึง สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง เหมาะสำหรับทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางระยะสั้นในช่วงสุดสัปดาห์ มอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลังที่ตอบสนองทันใจ พร้อมการเร่งที่นุ่มนวลทำให้ทุกการขับขี่เต็มไปด้วยความสนุกและประหยัดพลังงาน ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบใหม่อย่างพิถีพิถัน ให้ความรู้สึกพรีเมียมในราคาที่จับต้องได้ หน้าจอสัมผัสหมุนได้ขนาด สิบสองจุดแปด นิ้วอยู่ตรงกลางคอนโซล ควบคุมระบบนำทางความบันเทิงและการเชื่อมต่ออย่างครบครันรองรับการสั่งงานด้วยเสียง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบผู้ช่วยอัจฉริยะของ BYD พื้นที่ภายในกว้างขวางด้วยการจัดวางอย่างชาญฉลาด วัสดุคุณภาพสูงไฟ ambient light ที่ปรับสีได้และเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ทำให้ทุกการเดินทางรู้สึกหรูหรา แม้จะเป็นรถขนาดเล็กมีพื้นที่วางขาและศีรษะเพียงพอ พร้อมพื้นที่เก็บของมากมายเหมาะสำหรับทั้งครอบครัวและคนทำงานยุคใหม่ ความปลอดภัยยังคงเป็นหัวใจหลักของ BYD Dolphin รุ่น สองพันยี่สิบห้า ด้วยระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะครบชุด เช่น Adaptive Cruise Control ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาแบตเตอรี่ Blade ยังช่วยเพิ่มความปลอดภัยในกรณีเกิดอุบัติเหตุอีกด้วย การชาร์จแบตเตอรี่ทำได้ง่ายและรวดเร็ว รองรับทั้งการชาร์จไฟบ้าน และการชาร์จด่วนแบบ ดี ซี ที่สามารถชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ภายในเวลาไม่ถึง สามสิบ นาที และสำหรับการใช้งานประจำวันก็สามารถชาร์จที่บ้านได้สะดวกและประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาว สิ่งที่ทำให้รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นไม่ใช่แค่เทคโนโลยีหรือดีไซน์ แต่คือแนวคิดขององค์การขับเคลื่อนที่ยั่งยืน BYD Dolphin เป็นส่วนหนึ่งขององค์การเปลี่ยนแปลงเพื่อเมืองที่สะอาดขึ้นและการเดินทางที่ชาญฉลาดขึ้น เป็นทางเลือกที่เข้าถึงได้สำหรับทุกคนที่ต้องการเปลี่ยนไปใช้พลังงานสะอาด โดยไม่ต้องแลกกับความสะดวกสบายหรือสไตล์ ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือทางไกล Dolphin มอบประสบการณ์ที่เงียบนุ่มนวลและรับผิดชอบต่อสังคมด้วยตัวเลือกในการปรับแต่งสีล้อ สีตัวถังและดีไซน์ภายในหลากหลาย Dolphin คือรถที่ทั้งทันสมัยไฮเทคและคุ้มค่าทุกด้าน ในปี สองพันยี่สิบห้า BYD Dolphin แสดงให้เห็นว่าการขับรถยนต์ไฟฟ้าไม่ใช่แค่สำหรับคนกลุ่มพิเศษ แต่มันคือทางเลือกของทุกคนขับเคลื่อนด้วยอนาคตขับเคลื่อนด้วย Dolphin